นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย พระโพธิสัตว์ผู้ทรงอภิญญาครับ พระแม่ธรณีถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในสายของหลวงปู่หงส์เพราะว่าพวกวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์จะฝากไว้กับพระแม่ธรณี ครั้งในวัยเยาว์หลวงปู่หงส์ท่านได้เดินเล่นตามประสาเด็กครับ และได้มีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะตัวใหญ่ อ้วน ผิวดำ หน้าอกใหญ่เดินเข้ามาหาท่าน ด้วยความกลัวหลวงปู่หงส์ในวัยเยาว์ก็วิ่งหนีครับ แต่วิ่งหนียังไงก็ไม่พ้น วิ่งไปทางซ้ายผู้หญิงคนนี้ก็ดักหน้าท่านอยู่ พอวิ่งไปทางขวาก็ดักหน้าท่านอยู่เช่นกันครับ วิ่งหนีวนอยู่แบบนี้จนสุดท้ายหลวงปู่หงส์ในวัยเยาว์ก็หมดแรงครับ ไม่สามารถวิ่งหนีได้ ผู้หญิงผู้นั้นก็จับให้หลวงปู่หงส์กินนมด้วยความเมตตาครับ และในระหว่างที่หลวงปู่หงส์ในวัยเยาว์กินนมอยู่ ผู้หญิงผู้นั้นก็ยิ้มและมองหลวงปู่หงส์ด้วยความเมตตาครับ รสชาตินมก็มีความหวาน พอกินนมเสร็จผู้หญิงผู้นั้นก็บอกหลวงปู่หงส์ว่าเราชื่อพระแม่ธรณี และก็ได้หายตัวต่อหน้าหลวงปู่หงส์ในวัยเยาว์ครับ นั่นทำให้หลวงปู่หงส์ในวัยเยาว์ยืนงงเป็นอย่างมาก และต่อมาพระแม่ธรณีกับหลวงปู่หงส์ก็เจอกันมาโดยตลอดครับ พระแม่ธรณีจะคอยดูแลหลวงปู่หงส์ตลอด และขณะที่หลวงปู่หงส์เป็นพระ พระแม่ธรณีก็จะมาสอนวิชาให้หลวงปู่หงส์อยู่เสมอ และที่สำคัญวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ท่านจะฝากไว้กับพระแม่ธรณี ถ้าใครบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์และอยู่ในศีลในธรรม พระแม่ธรณีก็จะดูแลบุคคลนั้นให้ปลอดภัย และให้เจริญรุ่งเรือง พระแม่ธรณีได้สอนวิชาตะกรุดลอยน้ำ ตะกรุดกันโรค ตะกรุดแก้วสารพัดนึก และจะคอยบอกเหตุการณ์ไม่ดีล่วงหน้ากับหลวงปู่หงส์ เช่นน้ำจะท่วมใหญ่ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้เตรียมเรือไว้ และสั่งให้สร้างรูปหล่อพระแม่ธรณี ชื่อว่าพระแม่ธรณีโลกนิยม เป็นรูปหล่อแจกในวันกฐิน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใครที่บูชาแล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง ครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งได้ไปเที่ยวและเจอกับคลื่นยักษ์สึนามิ พัดใส่แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็หมดสติไป พอรู้สึกตัวก็ไม่มีเสื้อผ้าอยู่ติดตัวเลย ตัวมีแต่โคลน และที่คอได้ห้อยหลวงปู่หงส์ ชายผู้นี้ก็ได้ร้องไห้ดีใจด้วยการที่รอดตายครับ และก็ได้ยกมือท่วมหัวกราบหลวงปู่หงส์ที่ช่วยให้รอดตาย หลวงปู่หงส์ท่านได้บอกว่าพระแม่ธรณีจะช่วยโดยการทำให้สลบก่อน และก็ปกป้องชีวิตไว้ พอเหตุการณ์สงบคนผู้นั้นก็จะฟื้นขึ้นมา เพราะว่าใครที่ห้อยพระหลวงปู่หงส์และเป็นคนดีจะมีพระแม่ธรณีคอยช่วยเวลามีภัยอยู่เสมอ และนี่คือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หงส์กับพระแม่ธรณีที่คอยช่วยเหลือลูกศิษย์และจะถูกเล่าขานแบบที่ไม่มีวันรู้จบ Moorti Siam เล่าจากใจเพื่อฝากไว้บนแผ่นดิน ก็ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ